แม่เหมียวแม่เหมียวพัสดุมาแล้วครับ พัสดุมาแล้วเป็นอาหารน้องแมว ส่งมาจากคุณโยมวรรณดาเชี่ยวสกุลวังทองหลางกรุงเทพ ส่งมาถึงยังหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง น้องๆเหมียวมาเฝ้ารอกันเดี๋ยวจะได้ กินอาหาร ที่คุณโยมวรดาเชี่ยวสกุลส่งมาให้ ทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันพุธ จะถึงตรงเวลาทุกๆวันขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัวญาติมิตร พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะลัง ครับตอนนี้ก็แกะให้น้องๆเหมียวกิน น้องๆเหมียวกินกันอย่างอร่อยอร่อย กินกันจุ๊บจับจุ๊บจับแย่งกันกินนี่ละ ครับกินกันอย่างอร่อยอร่อยครับลูก กินเลยเนอะไม่พอเดี๋ยวหลวงปู่เติมให้ใหม่ครับ กินเต็มที่เลยลูกเนอะเดี๋ยวหลวงปู่เติมให้ใหม่ครับ กินกันกินกัน จุ๊บจับจุ๊บจับอร่อยอร่อย ใครที่ยังไม่มากินก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวถึงเวลาแล้ว จัดให้ใหม่ครับ เจนวรัตน์ไม่ใช่ เจพิสมัยบูเรียกผิด ครับ มีเหมียวอีกหลายหลายเหมียวครับ รวมกลุ่มรวมแก๊งรวมก้อนกันอยู่ตรงนี้ ข้างบนหลังคาก็มีหลับอยู่เหรอ หลับอยู่บนหลังคาก็มี เดี๋ยวลงมากินด้วยกันนะเดี๋ยวลงมากินนะครับ